ผ่านมา เจ็ด เดือนแล้วนะคะที่มีข่าวแม่น้ำกกและแม่น้ำสายในจังหวัดเชียงรายปนเปื้อนโลหะหนัก เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่ไปจับมือกับสื่อท้องถิ่น ออกแบบการสื่อสารประเด็นที่ซับซ้อนและก็อ่อนไหวให้เข้าถึงง่ายและก็น่าสนใจ ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ท่ามกลางการปนเปื้อนของโลหะหนักในแม่น้ำกกและแม่น้ำสาย กว่า เจ็ด เดือนที่ผ่านมา ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตผู้คนในพื้นที่ทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ภารกิจการสื่อสารจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญ เวที สายน้ำร่ำไห้ใครจะฟังจึงเป็นพื้นที่ของการมาเจอกันของน้องๆ นักศึกษานิเทศศาสตร์ กับพี่ๆสื่อมืออาชีพ ล้อมวงคุยกันเรื่องสถานการณ์และการออกแบบการสื่อสารร่วมกัน
เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับนักศึกษาได้ทำงานร่วมกับสื่อทั้งส่วนท้องถิ่นแล้วก็สื่อส่วนกลางในลักษณะของทีมบรรณาธิการนะคะ ซึ่งตรงนี้จะได้ประโยชน์กับนักศึกษาในการทำงานร่วมกับมืออาชีพ มุ่งหวังให้นักศึกษาได้นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานำไปช่วยในการออกแบบทั้งในส่วนเนื้อหาแล้วก็สื่ออย่างมืออาชีพได้ต่อไปค่ะ
บทเรียนจากภาคสนามของพี่ๆ นักข่าวท้องถิ่นที่ได้เน้นย้ำถึงหลักการสำคัญของการสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารที่มีความซับซ้อนและอ่อนไหวทางข้อมูล รวมถึงการปรับปรุงรูปแบบการเล่าเรื่องและเนื้อหาข้อมูลให้แข็งแรง เพื่อให้การนำเสนอของนักสื่อสารรุ่นใหม่แบบเราน่าสนใจและเข้าถึงคนดูมากยิ่งขึ้น
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้มารู้จักนักสื่อสารที่จะเป็นนักสื่อสารรุ่นต่อไป ที่จะเขาเรียกจะจะสื่อความหมายเนาะไปให้ให้กับชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับจูนกันพอสมควร ก็ช่วยช่วยกันกับสื่อสาธารณะ ในฐานะสื่อท้องถิ่นมีอะไรก็พร้อมที่จะ support ในในในทางที่ทำได้ค่ะ
ก็วันนี้ได้รับความรู้เรื่องแม่น้ำปนเปื้อนในแม่น้ำกกค่ะ ได้รู้ว่าแนวทางในอนาคตอยากจะแก้ไขปัญหายังไงทำสื่อออกไปแบบไงแบบนี้ค่ะ
ส่วนมากความรู้ที่ได้รับก็จะเป็นเกี่ยวกับการตระหนักรู้ถึงเรื่องการปนเปื้อนสารหนูในน้ำกกนะคะ แล้วก็จะเป็นผลกระทบที่เจอเนื่องจาก หนูก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเชียงราย แล้วก็มี ส่วนในการใช้น้ำเหมือนกันค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของความร่วมมือกันของสถาบันการศึกษาและสื่อท้องถิ่นในการร่วมมือกันสื่อสารวาระท้องถิ่น โดยเฉพาะประเด็นการปนเปื้อนสารพิษในแม่น้ำ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับคนในพื้นที่และการสร้างเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่ จึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้มั่นใจได้ว่า เมื่อสายน้ำร่ำไห้ ยังจะมีคนรุ่นใหม่ที่พร้อมรับฟังและส่งเสียงแทนอยู่เสมอ นักข่าวพลเมือง นักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย รายงาน